สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆนะคะ เป็นสูตรวิธีลดถุงใต้ตาด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ ปัญหาถุงใต้ตาบวม รอยคล้ำใต้ตา แล้วก็รอยเหี่ยวย่นนะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้เราขาดความมั่นใจมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมลดริ้วรอยใต้ดวงตากันนะคะ วัตถุดิบจากธรรมชาติก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็วิตามิน แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ วัสลีนนะคะ ช่วยบำรุงผิวโดยสร้างชั้นเคลือบที่ช่วยปกป้องผิว แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ เติมความชุ่มชื้นตามธรรมชาติในชั้นผิวค่ะ แล้วก็ผักชี ผักชีนะคะ มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่ช่วยต่อต้านการอักเสบของเซลล์ผิวในร่างกายนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมกันเลยค่ะ นำผักชีนะคะไปล้างแล้วก็เด็ดเอาแต่ใบนะคะ ไปคั้นหรือว่าปั่นก็ได้นะคะ ใช้เราเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ผักชีนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นก็ได้ค่ะ เด็ดเอาแต่ใบไปคั้น เอาแต่น้ำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำครีมกันเลยนะคะ ใช้เจลวัสลีนนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ติ๋งใส่ไปสองช้อนชาเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมลดริ้วรอยใต้ดวงตาค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ ใช้ทาก่อนนอนเป็นประจำทุกคืนค่ะ จะช่วยเรื่องรอยดำคล้ำใต้ตานะคะ ใต้ ใครที่มีใต้ตาบวม ใครที่มีถุงใต้ตานะคะ แล้วก็ยังลดรอยเหี่ยวย่นให้จางลงได้ค่ะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ทาทิ้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ทาเป็นประจำนะคะ ถุงใต้ตาแล้วก็รอยเหี่ยวย่นของเราจะจางลง แล้วก็จะทำให้ถุงใต้ตาของเราลดลงด้วยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ